สวัสดีครับ ผมทวินทีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงมังงะที่น่าสนใจนะครับ ก็ สำหรับที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้ก็คือเรื่องมหาศึกคนชนเทพ ภาษาอังกฤษ Record of Ragnarok ภาษาญี่ปุ่น shumutsu no valkyrie ซึ่งมังงะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยเห็นกันบ่อยก็คือมันเป็นเรื่องราวที่เอาคนก็เอาตามชื่อเรื่องเลยก็คือเอาคนมาสู้กับเทพ แต่ว่ามันมีคีย์หลักอะไรคือทำไมมนุษย์ถึงสู้กับเทพได้ ก็ต้องไปรออ่ะก็ต้องลองไปอ่านกันเอาซึ่ง ถ้าคือ เป็นการ์ตูนที่แบบคือสู้กันได้มันมากคือถ้าคนอ่านแค่เล่มแรกนี่คืออ่านไปแค่คืบเดียวของหนังสือนี่คือตอนที่มันคุยเนื้อเรื่องกันแล้วพอหลังจากนั้นคือมันคือมาสู้กันเลย คือเปิดมานี่คือแบบสู้กันแบบ มันมากแบบมันจริงๆอ่ะแต่ว่า เสียคือลายเส้นมันจะ บิดนิดนึงบิดแบบเละเลยประวัติศาสตร์ก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะ สำหรับบางตัวก็ เอาเป็นการที่เอาบุคคลในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมาสู้กับเทพเช่นเอาลิปโป้อาดัม ซาซากิอะไรเงี้ยมูซาชิ ประมาณเนี้ยเอามาสู้กับเทพ ซึ่งถือว่าสู้กันได้มันมากมันจริงๆคือแต่ละคู่นี่คือสู้กันได้มันแบบมันหยดทุกคู่ก็จะเป็นคู่ของ เอาผมขออนุญาต spoil นะก็คือคู่แรกเนี่ยมันเป็นคู่ของลิปโป้กับทอใช่ไหมซึ่งลิปโป้กับทอเนี่ยคือแบบสุดยอดมากคือลิปโป้ก็คือสุดยอด นักรบของแผ่นดินจีนที่ว่าไม่มีใครสู้ได้ใช่ไหมทอก็คือสุดยอดเทพเจ้าแห่งสายฟ้าที่ไม่ค่อยจะเอาจริงกับใครซึ่งเมื่อทั้งสองคนมาเจอกันเนี่ยเป็นการ ประกาศศึกที่สุดยอดมาก สู้กันได้แบบมันหยดติ๋งๆแล้วคู่ซึ่งแน่นอนว่าใครชนะก็ต้องไปรออ่านกันเอาเองไม่ spoil นะจ๊ะ spoil แค่นี้ก็พอแล้ว คู่2เนี่ย เป็นคู่ของอดัมกับเทพเจ้าซุส ซึ่งอดัมก็คือถ้าพูดง่ายๆอดัมก็คือมนุษย์คนแรก ของโลกตามประวัติศาสตร์ก็คืออดัมกับอีฟนั่นแหละซึ่งเขามาสู้กับซุส ซึ่งผมดูตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเอ้ยมันจะสู้ได้เหรอวะอดัมมันก็แค่เด็กเอ้ยไม่ใช่เด็กดิมันแค่มนุษย์ธรรมดาคือมันไม่มีอะไรเลย คือมัน แต่ว่ามันก็สู้กันแบบโอ้โห มันมากมันสุดๆเลยอะ คือใครชนะก็ไปอ่านกันเอาเองไม่ spoil เหมือนเดิม ก็มาถึง คู่3เทพมหาสมุทรผู้ยิ่งใหญ่ขวัญใจแม่ยกทุกท่านนะครับก็คือ ท่านโพไซดอนของเรา ปะทะกับ เทพเอ้ยไม่ใช่ดิผู้แพ้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือซาซากิโคจิโร่ คือเป็นคู่ที่ผมคิดว่า มันก็สู้สนุกนะแต่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมโพไซดอนมันควรเก่งกว่านี้นี่มันควรเก่งกว่านี้ มั้งประมาณนี้มั้งแต่ผมรู้สึกว่ามันก็สู้กันโอเคคู่สี่ คู่4ก็คือคู่ของพระศิวะปะทะกับไรเดนทาเมมอน ไรเดนทาเอมอนถ้าคนที่ไม่รู้จักก็คือนักซูโม่ของญี่ปุ่นที่เขาเล่ากันว่ามันมีความสูงประมาณ2เมตรสู้กันเป็นการสู้กันด้วยหมัดหมัดต่อหมัดเลยคือ สู้แบบโอ้ยแต่คู่นี้ก็คือมันโคตรมันซึ่งใครชนะก็ไปอ่านกันเอาเองไม่อยาก spoil เยอะ คู่ ที่ ลืมก่อนคู่ของพระศิวะนี่มันเป็นคู่ของ แจ็คเดอะริปเปอร์แจ็คเดอะริปเปอร์ฆาตกรที่ชั่วเลวต่ำช้าที่สุดปะทะกับ ท่านเฮอร์คิวลิส ก็ใช้ feel เป็นไม่ใช่ feel ดิเป็นใช้ feel แหละเป็น feel ในกรุงลอนดอน ก็สู้กันสู้ไปคือแจ็คเดอะริปเปอร์อ่ะคนพูดถึงก็ต้องความชั่วร้ายความเลวความต่ำทรามของแจ็คเดอะริปเปอร์ปะทะกับเทพเฮอร์คิวลิสเทพผู้มีความยุติธรรมสูงสุด ผลจะออกเป็นยังไงก็ไปอ่านกันเอาเองไม่ spoil จนมาถึงคู่ปัจจุบัน คือเปิดตัวมาตอนแรกเนี่ยคือพระพุทธเจ้าเดินออกมา พระพุทธเจ้าหรือว่าบูดาของเราเดินออกมา ตอนแรกผมคิดว่าพระพุทธเจ้าจะสู้แล้วที่จิตแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่า ข้าเนี่ย จะสู้ในฝั่งมนุษย์เอง ถ้าเทพองค์ใด คิดจะมาขวางทาง ข้าจะล้างบางให้หมดก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย จะสู้ในฝั่งมนุษย์แน่นอนแต่ว่า ใครจะเป็นคู่ต่อสู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ต้องไปรอดูอีกทีซึ่งผมบอกเลยว่าพระพุทธเจ้านี่คือหล่อมาก หล่อเท่สุดๆหล่อแบบชนิดที่ว่าแบบ ฉีกเละแล้วก็โอ้โหค่อนข้างที่จะหล่อทีเดียว ก็คงหมดแล้วมั้งประมาณเรื่องราวประมาณนี้ก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับนี้ ผมทวินทีก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ